จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และช่อง 7 HD ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย ผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า
คู่ต่อไปครับสาย F ครับนวมินทราชูทิศ มัชฌิม B ครับจะพบกับสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์ B ครับ
และในคู่ที่ 22 ครับ สาย F เขาต้องการชัยชนะนัดนี้เพื่อการผ่านเข้ารอบแน่นอนครับ โรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม B และคู่แข่งของเขาครับ เพื่อนร่วมจังหวัด โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์ B
นี่ครับโอ้โห เรื่องการโพสต์นี่ไม่แพ้กันเลยครับแม่ และกองเชียร์ ของทางด้านสวนกุหลาบนี่คึกคักกันน่าดูครับนี่ครับรามอนครับ สุดหล่อของโรงเรียนครับและนี่ครับ
มีผู้ปกครองนะครับมาเชียร์
ของ ผู้ปกครองโอ้โหพี่นั่งสบายเหลือเกินนะสแตนข้างบนสุดอะ ยืดแข้งยืดขากันสุดฤทธิ์นะฮะอันนี้ครับฝั่งหน้า OB เรานะครับโอ้โหนี่ฮะ ชอบตรงจริงๆอ่ะพี่มีโต๊ะตั้งแคมป์ด้วยอ่ะ มีโต๊ะตั้งแคมป์นั่งกินเหมือนแบบอยู่ในป่านะทั้งที่ตัวเองอยู่โรงเรียนนะ
เตรียมตัวมาอย่างดีครับอันนี้ก็เด็กๆน้องๆนะครับรอแข่ง
ครับ นี่นครสวรรค์ครับ โอ้แม่ชอบเสื้อจังเลยอ่ะเสื้อขบวนการจูเรนเจอร์สีดำอ่ะ นะฮะแมมมอสนะ
นะ
น้องไม่รู้น้องใส่มาก่อนถามว่าน้องเกิดทันไหมอ่ะขบวนการจูเรนเจอร์ชุดดำเนี่ย พี่ซื้อต่อนะน้องพี่ชอบ
ครับ
เอาครับ
เอาละครับนวมินทราชูทิศครับใส่เอี้ยมโบว์นะครับสีขาวนะฮะ
เฮ้ย
ส่วนสวนกุหลาบชุดสีดำนะฮะแล้วก็ลายๆนะโอ้ยกางเกงสวยมากเลยนะเสื้อก็สวย
ซื้อต่อไหม คุณชอบลายไหนแล้วคุณก็จะซื้อหมด
อ่ะ ครับ
<laughs> ใช่
จังหวัดที่แล้วขอซื้อเขาไม่ขาย
จังหวะนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันจังหวะ3-2อ่ะแต้มแรกมาแล้วครับโอ้โหเสียงเฮลั่นจริงๆครับแฟนๆสวนกุหลาบครับ
นะ ครับก็เรียกว่าสวนกุหลาบหน้าค่ายนะครับจิรประวัตินะ
ครับโอ้โหจังหวะนี้นี่โอ้โหดักบอลได้ดีมากครับ จังหวะของเนสครับ
นะแล้วโค้ชเขาส่งนี่ภาพมาให้นะตอนสัมภาษณ์นะมีกระโดดดังกันด้วยนะครับ
เหรอ
นะ ไม่ได้ดังจริงหรอกเพื่อนเมื่อกี้ถามแล้วเพื่อนอุ้มนะฮะ
ครับบอลอยู่ที่หมีภูหมีภูเข้ามาข้างในแล้วเฟดชูดโด ไม่ได้ครับ
ส่งมาจังหวะนี้แยบเข้ามาข้างในแล้วขึ้นแม่ไม่ลงครับน้องนิก แล้วมาที่หมีภูยิง2คะแนนบอลมันก็เด้งออกมาครับแล้วก็ทางด้านสวนกุหลาบได้บอลแหวกเข้าไปเองครับเล่นวางไม่ลงอีกครับ โอ้โหเนี่ย เอาละครับ เปลี่ยนฝั่งส่งแล้วครับเป็นทางด้านของนวมินทร์
นวมินทร์นี่คือต้องการอีก ชัยชนะอีกครั้งเดียว
ใช่ครับเพราะว่านัดแรกชนะมานะครับ
ครับผมเอาครับหมีภูครับหมีภูเข้ามาเองแล้ววางลูกนี้ไม่ลง สวนกุหลาบได้มาออยออกขวามาแล้วลองชุดไม่ได้ครับ ยังเก็บบอลได้อยู่ที่นิกให้มาภูมิโยกเข้ามาจังหวะนี้กระแทกกับหมีภูแม่โดนทำฟาวล์
ครับ ก็ถือว่าน้องภูมิเนี่ยข้ามบอลนี่ตามหลักการครับดูครับข้ามบอลนี่จะก้มลงต่ำนะครับไหล่กดนะฮะ จริง ครับก็ จังหวะนี้ rebound ได้อีก จังหวะแล้วเลื้อยเข้าไปวางลูกนี้เรียบร้อยครับทางด้านน้องมินครับน้องเนส โอ้เขี่ยบอลออกไปครับ เหลือเวลาอีก shot clock อีก6วินาทีเท่านั้นครับ ดูครับว่าสวนกุหลาบจะเล่นยังไง เอาครับ มาแล้วเล่นข้างในหรือเปล่า3วินาทียิงแม่โดนห่วงครับ
แต่บอลก็ออกไปครับ ขอบอลใหม่ครับ เอาครับ เช็คบอลครับของภูมิ ตัดสินใจมาเองคนเดียวแม่โดนแต่ยังได้อยู่ครับทางด้านของออยจะขึ้นไหนขึ้นมาจังหวะนี้ไม่ลงครับ rebound ได้โดยตังออกมาให้มีผู้ นี่แหละครับมีผู้เข้ามาแล้ววางลูกนี้นิ่มๆขึ้นนำไปเป็น2-1ครับนวมินทร์ พยายามบอกเพื่อนให้ขยับหน่อยครับภูมิ ออกให้กับทางนิกขึ้นมาเจอบล็อกครับ ฟาว
บาสเกตบอลของทางด้านสวนกุหลาบครับดูจังหวะนี้ครับ ไหลเข้าไปแล้วก็โดนทำฟาวล์ครับ
เป็นชุดลูกโทษครับของ นิกครับ
ดูจังหวะนี้นิกบอลก็ชอกมาแต่ว่ายัง rebound ยังเก็บไว้ได้ขึ้นจังหวะนี้เรียบร้อยครับ
ตามตีเสมอได้ทันและคราวนี้ขอ2คะแนน
แหมมาเร็วเลยครับ
โอ้เจ้า
ทางด้านน้องตังครับ
วงศกรเลี้ยงสุขครับ
ก็เรียกว่าสารรัฐ
โอ้เจ้าตังครับแม่นจริงๆครับ
เจ้าตังเลย
จากเสมออยู่แป๊บเดียวครับแม่นำห่างออกไป2แต้มครับนวมินทร์
4-2ครับนวมินทร์จะได้เปิดบอลครับ เอาครับดูครับ
แม่ต้องบอกว่าคู่นี้นี่กองเชียร์นี่คึกคักนะฮะทั้งสองทีม ครับตังวิบอกวิเดียวครับแล้วตังตัดสินใจชุดเอาครับโดนแป้นครับ แล้วก็โอ้ยบอลออกครับได้เช็คต่อครับทางสวนกุหลาบ
ได้บุกต่อเลยครับต่อเนื่อง
ตังบอกขอ3แก้วครับแลคตาซอย
<laughs> เอาละครับ ตังส่งมา จังหวะนี้น้องเนสข้ามมาแล้วชูดแล้วมันไม่ลงครับแล้ว ตังมาเก็บบอลอีกแล้วก็เฟดมาลูกนี้ยิงก็ยังไม่ลงอีกสวนกุหลาบได้บอล
กลายเป็นภูมิครับเก็บมาให้ครับออยบังแล้วเจอดัก2พยายามจะหยอดแล้วซ้ำอีกทีได้ครับ ไล่มาเป็น3-4แล้วหมีภู2คะแนน แม่มันเด้งออกไปแต่ เป็นบอลของสวนกุหลาบครับ โอ้พยายามบอกเพื่อนให้เข้าไปครับแต่ตัดสินใจชุด2ไม่ลงซ้ำ rebound ได้ไหมได้ครับเป็นออยเข้ามายังไม่ลงซ้ำที่ครั้งที่3ไม่ลงครับปัดมายังได้อยู่ หาจังหวะเข้าทำเองแม่แล้วจ่ายบอลต่ำไปนิดนึงต้องแก้แล้วขึ้นมาจังหวะนี้ไม่ได้ครับแม่หลายครั้งแล้วครับจังหวะสวนกุหลาบขออีกสักทีไม่ลงครับโอ้โหเยอะเหลือเกินครับมาที่ภูมิไปเอาไงเข้ามาข้างในคืนให้เพื่อนแล้วโดน steal ครับ
แล้วก็เป็นทางด้านของน้องมีนครับจะได้บุกแล้วก็ชูจังหวะนี้ของเนสไม่ลงครับ เอาครับสวนกุหลาบไล่บอลมาแล้ว น้องนิกส่งมาแม่
อ๋อ
มันพลาดง่ายๆเลยฮะโอ้โห
โอ้ จังหวะโอกาสน่าจะได้แต้มหลายครั้งของสวนกุหลาบเลยทำให้สำเร็จครับเมื่อสักครู่นี้
นะฮะ น้องมินน่าจะเล่นของไว้นะฮะ <laughs> ชูใต้แป้นไม่ลงสักลูกเลย
<laughs> โอ้
ซ้ำกันกระถูดเลย
เชื่อจะเหลือครับ
เหลือจะเชื่อครับ ครับมานวมินทร์บุกจังหวะนี้ข้ามเข้าไปแล้วก็บุกแล้วก็ยังได้โอ้โห
โอ้โห
แม่สูงๆใหญ่ๆทั้งนั้นแต่ว่าใจสู้มันไม่ถอยครับ
โอ้โหและอาลีฮูปได้ด้วยครับ
เออ นะ
เจ้าเนสครับนำไปเป็น5-3ตอนนี้อยู่ที่ โด ไปเองโด jump shot สั้นไปนิดนึงซ้ำได้ครับ
โดเจตนาส่งหรือเปล่าไม่รู้แต่ลูกนี้ลงไปแล้วครับโอ้โห
ครับผม เอาครับมาที่หมีภู ดึงจังหวะมีเพื่อนสกรีนให้แล้วจังหวะจะชูดโดนทำฟาวล์
เต็มเต็มครับจังหวะนี้ แม่แกขยันจริงครับมีภู
ครับ
น้องแบบว่าโอ้โหฟิตมากนะดูครับจังหวะนี้ข้ามไปแล้วก็พยายามจะ jump shot นะฮะ
แขนเขินนี่มาขวางเต็มไปหมดเลย
โดนทำฟาวล์ นะฮะ
ขอเวลานอกครับ
นะครับ แล้วอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์นะครับยังถ่ายทอดกันอยู่นะใน YouTube นะครับ
ใช่ เดี๋ยวเกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะสลับไลฟ์กันนะฮะ
ครับ
ยังมีให้ชมอีก10คู่นะฮะ ยาวๆกันไปครับ
ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะที่ว่าคอมเมนต์กันมานะครับใน
ใช่
YouTube ใน Facebook นะฮะ
ครับ เอาครับชุดลูกโทษครับ หมีผู้ โอ้โหเด้งนานครับไม่ลงครับทางสวนกุหลาบ rebound ได้ บอลอยู่ที่ภูมิ ภูมิดึงแล้วจะไปเองลองวางลูกนี้ไม่ลงยังได้อยู่ครับภูมิ บอลยังคุกคิกไปมาภูมิส่งให้เพื่อนมาให้กับโดโด เล่นกับภูมิแล้วก็ลงครับ
เรียบร้อยครับมาแล้วเสมอกันแล้วจังหวะนี้นะครับ
เอาครับเสมออย่างนี้นี่สนุกแน่นอนเอาครับชูดมาติดบล็อกนิดนึงกลายเป็นสวนกุหลาบได้บอลบอลอยู่ที่โด ออกมาขวาแล้วชูด2คะแนนไม่ลงครับ ยังเก็บ rebound ได้อยู่ สามมาทางด้านขวาวางนำแล้ว ครับสวนกุหลาบ6-5ครับเอาครับตังจะทำยังไง โยกมาจังหวะนี้ขึ้นมาเองโดนกระแทกนิดนึงยัง rebound ได้ซ้ำอีกทีไม่ได้ครับฟาวครับ โอ้โห
มีภูนี่แบบว่า ทั้งในทั้งนอกครับจี๊ดจ๊าดจริงครับดูครับ แม่ผู้เล่นสูงใหญ่กว่าแต่หมีภูก็โดดไม่แพ้ใครครับ
โอ้นี่คือพลังแลคตาซอยครับ
rebound ได้ครับ นี่นะ
พลังของคนทุ่มเทครับหมีภู
ไปดื่มกันได้นะฮะ
ครับผมเอาครับ
บูธยังเปิดอยู่นะครับอ้าว
ถูลูกโทษหมีภูไม่ลงครับแล้วผู้ตัดสิน
เข้าไปก่อนครับ
ครับ ชุดใหม่ฮะ
ครับชุดใหม่ครับ ฝั่งตรงข้ามเข้าไปเร็วไปนิดนึงฮะ
เอาครับ เหลือเวลา3นาทีครับโอ้โหห่างกันแค่แต้มเดียวนี่อะไรเกิดขึ้นได้หมีภูชุดลูกนี้ลงจนได้ครับเอาครับไล่มาครับเสมอเป็น6-6ครับ
แล้วจังหวะนี้สวนกุหลาบจะได้บุกครับส่งมาที่
โอ้โห
น้องโด้เลยครับน้องภูมิส่งให้น้องโด้
แม่
ไม่แน่ใจ
ดูกันต่อครับ จังหวะนี้ขึ้นมาโดน เป็น หมดเวลา ช็อตคล็อกครับ
ครับเอาครับ นวมินทร์ได้บุกครับ เปิดมาโดยหมีภูคนเดิมคนดีนี่เองนะ
หมีภูเล่นกันสั้นๆกับเพื่อนแล้วหมีภูเข้ามาข้างในจะวางแรงไปนิดนึงครับ
โอ้โห
แล้วยังเก็บบอลได้ไหมแม่เสียบอลให้กับสวนกุหลาบ มาแล้วครับ เจ้าโด ออกมาให้ภูมิ หาจังหวะชูดหลอกหนึ่งจังหวะแล้ววางลูกนี้ไม่ลงครับ แล้วโอ้โหมีภูไปกักนิดนึงกลายเป็นเสียบอลให้กับทางโดโดดึง ดึงแล้วจะไปเองไหมไหลมาให้กับภูมิลูกนี้ ยังไม่ลงครับ ยังเก็บได้อยู่หมีภูออกขวามาถอยมา2คะแนนไม่ได้ครับ
แล้วก็มาทางด้านสวนกุหลาบครับน้องภูมิจะยัดเข้าในมาพลิกยิงจังหวะนี้วางโอ้โหมัน
โอ้ ย
กระชอกขอบห่วงครับ
ยังได้อยู่ครับเจ้าตัง เจ้าตังไปให้หมีภูไม่ลงครับ แล้วโอ้โหจ่ายเผื่อเพื่อน เพื่อนบอกต้องขี่รถยามาฮ่าไปยังไม่ทันนะครับ
ครับ ให้จังหวะนี้นะครับของน้องภูมิ ไม่รู้กันครับเป็นเวลานอกครับ
ขอเวลาโอ้โหเลยแล้วผู้บรรยายทางพี่เอกแล้วน้องโมดนะครับบอกว่าขอ ต่อเวลาก่อนปิดไลฟ์ครับ
เราก็ยอมครับเพราะว่าเล่นสนุกจริงครับนี่ฮะดูครับเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับน้องมีภูนะ
ต้องว่าผลงาน
แล้วจังหวะ
โดดเด่นครับ
ครับ
ทั้งหมีภูและน้องตังครับจากนวมินทร์ ในขณะที่สวนกุหลาบนี่ คีย์แมนคนสำคัญนี่มีน้องภูมิน้องโด้แหละครับ สนุกจริงๆคู่นี้เหลือเวลาประมาณ1 นาที 19 วิครับ
น้องเนสจะได้เปิดบอลมาหมีภูวิ่งมาแล้วหมีภูยังไงจดแล้วก็ยิงจังหวะนี้
มา
ไม่ลงครับโอ้โห
กลายเป็นโดได้โด มองแล้วเข้าข้างในจ่ายให้เพื่อนจังหวะนี้กระแทกกันนิดหนึ่งแล้ววางบอลลงไปครับนิกครับ
สวนกุหลาบขึ้นนำแล้วครับจังหวะนี้
ต้องเอาบอลออกมาได้แล้วครับมีภูแล้วมีภูกระแทกแล้วชุดแรกไปหน่อยครับเก็บบอลได้ไหมทางด้านการจ่ายบอลนี้สั้นเกินไปยังได้อยู่ที่การให้มาที่เนสเจอกระแทกแล้วชูดมาลูกนี้เบาเกินไปแล้วบอลออกครับ เอาละครับตื่นเต้นแล้วครับ45 วินาทีสุดท้ายของการแข่งขันในเกมนี้ครับ
ครับ
6-7 ครับคะแนนเดียว
คะแนนเดียวครับขณะที่6-7นี่นวมินทร์ได้เปิดนะฮะต้องการคะแนนหนึ่งผู้เสมอครับ
ดูครับเหลือ shot clock แค่6 วินาทีครับเอาครับมีผู้ ต้องทำอะไรรีบทำครับตัดสินใจกระแทกเข้าไปแล้วได้ฟาวล์
ครับสุดท้ายได้ฟาวล์ครับโอ้โห
แม่
นี่ฮะ
เวลามันบีบหัวใจซะเหลือเกินครับ40 วิกับ1 คะแนนนะฮะที่ตามกันอยู่
เนี่ย ครับหมีภูนี่ข้ามบอลเนียนๆไปหลายลูกครับ
ครับมาครับ ดูครับชูด หมีภูบอลสะบัดแล้วลงมาแล้วครับ
เรียบร้อยครับเสมอ7-7ครับเหลือเวลาการแข่งขันอีก30กว่าวินาทีถ้าบอล
แล้วจะ ขึ้นเองแม่ยังไม่ลงครับบอล ยังไม่ออกโอ้โหแล้วดักไว้ได้ จะส่งให้เพื่อนมีพื้นที่มีเวลาโดให้เพื่อนแล้วชูลูกนี้ไม่ลงครับแยกกันรีบาปล่อยบอลออกครับเอาแล้วครับ
แล้วนอกจากคนภาคจะหัวใจวายไอ้คนภาคข้างๆมันปรบมืออะไรกันครับเนี่ย
แม่มาดูสะใจว่าอยากจะเห็นต่อเวลาจากคู่นี้บ้างครับแม่เขาโดนกันมาตลอด
เราไม่เคยโดนนะ
เรายังไม่โดนครับ
นะครับเป็นน้องตาครับจะได้เปิดส่งมานี้
เอาครับ มาครับหมีภูครับจะขึ้นยังไงหมีภูพาบอลไปเองมีตังอยู่ข้างๆโดนกระแทกหนึ่งทีผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรเหลือเวลา14 วิแล้วจ่ายมาตอนนี้ตังดักบอลได้ตังให้มาซ้ายขวาจ่ายยัดมาหมีภูลงหนึ่งทีแล้วขึ้นมาจังหวะนี้ไม่ลงครับแล้วเป็น rebound ได้ออยโดนกระแทกออยมาเองออยขึ้นไหมออยขึ้นมาแล้ว
โอ้โห ใกล้เคียงมาก เรียบร้อ ได้อยู่ครับ
ได้ไหมได้ไหมได้ครับ
ได้ครับได้ครับไม่ได้ครับโอ้โห
ได้ครับ
ปล่อยบอลก่อนเลยฮะโอ้โห อะไรก็เอาเขาไม่อยู่จริงครับโอ้โห8-7ครับ
โอ้ กลายเป็นว่าสวนกุหลาบจิรประวัติปีครับโอ้แซงเอาชนะในช่วงท้ายครับ
วินาทีสุดท้ายดีกว่าครับจะบอกว่าท้ายอย่างเดียวครับโอ้โห
8-7 คะแนนครับโอ้
นี่ครับสะใจเลยครับแหมแฟนคลับสะใจมากครับ
โหนี่
โอ้
What's the game ครับ โอ้ดูครับ
เนี่ยฮะ
จังหวะชี้เป็นชี้ตายตรงนี้แหละครับ
ไฮไลท์ครับหมีภูนี่โอ้โหตั้งใจมากนะครับ น้องภูมิครับ ข้ามบอล
โอ้โห
<laughs> แล้วก็ลงไปครับ
สนุกสุดมันเลยครับเกมคู่นี้ก่อนปิดไลฟ์ครับ นี่ฮะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ